เราอยู่ในเกมมือถือแนวกลยุทธ์นะครับทำสงคราม ตัวเกมสามารถเล่นออฟไลน์ได้นะครับ ก็คือเกมไม่ใช้เน็ตนั่นแหละ
Tre saltu in Miritianor.
อันนี้มันจะย้อนกลับไปก่อนนะครับ เป็นระบบสอนเล่นเนาะ
Tetta er timi kaldrakve egg lusta a sångfåglarna.
อันนี้กองทัพเรานะครับ แตะที่ 3 คนแล้วก็ย้ายมาตรงนี้
Gudurin? Jag kommer.
จากนั้นก็แตะ ที่หน้าจอใช่ไหมเหมือนเปลี่ยนเวลานะครับ แล้วก็ ย้าย กล้อง
Egg gangi itinum.
แล้วก็กดรูปดาบ
Gudurin? Till ögnen. Guld och fåglar. Vilkun? Guld och fåglar. Eldfjölin. Natur kommer gaimu.
3คนแต่ว่าจัดการ 12 คนได้นะ เก่งนะครับ
Sjávarborðið lýsir,
อันนี้เป็นแม่ทัพอีกฝ่ายหนึ่ง ใช่ไหม
Tetta er tim
Aras veturinn ber góðan
till ögnen.
ฝ่ายเราคือสีเขียวนะครับ
Venska. Natur kommer gaimu.
อีก ฝ่ายหนึ่งเป็นสีส้ม
Eldfjölin.
อ้าวแพ้ กลับไปที่ปราสาทเรา
Flugelsnarg.
แล้วก็
Jag kommer.
อ๋อนี่คือทัพของเราใช่ไหม
Stor erfarenfall och en Egg elski.
ยังมีอยู่นะครับ
Tetta vedur.
อ๋อแตะค้างได้เลยนะแตะค้างนะไม่ต้องแตะค้างมาเลยนะครับ อันนี้ฝั่ง เรา
Guld och fåglar. Grat. Tarstod.
ขยับมาขยับมา
Blis vindur i kvöld.
แล้วก็เอาฝั่งนี้มา
Naturan vanug. Tetta er timi kaldrakveik Flugelsnarg.
การควบคุมเนี่ยไม่ได้ยากนะแต่ว่า มันจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ย้ายจอไปย้ายจอมาเนาะ
Flugelsnarg.
Naturan vanuk.
Grat. Till ögnen. Egg lusta a sångfåglarna. Arin fluga. Vid brunina. Egg gangi itinum.
เหลือตัวเดียว
Okkur skortir ekki nóg.
เราต้องอพยพหนีแล้วนะครับ มันบุกมาละ
Stjörnurna dansa,
Tarstod.
Gradera himlinum.
เราแพ้นะครับ
Lönen.
หิมะตก
Meda vinur hjartans.
รอบนี้เป็นสีฟ้าใช่ไหม
Fjölbreyting.
Hrúturinn.
Hugsan er fulu elifino.
ตามฟรีด้าไป
Fjordskera.
Og fuglar. Flugelsnarr.
ค่อยๆแตะไปนะครับ ต้องแตะให้มันเป็นออร่าสีฟ้าก่อนนะ
Skógur fýkur í Flögelsnar.
Og fuglar.
แล้วก็ตามไปครับ
Skera. Josem koma.
ถ้าพอเล่นเป็นแล้วเนี่ยมันจะ ไม่ยากนะครับ ซูมเข้าซูมออกได้
Okur Torpamenskor Turnin er Arasin.
I hjarta. Jakomen.
คือเราแตะที่ตัวละครก่อนอะจากนั้นก็มาตรงจุดที่จะไปนะครับแล้วก็แตะ
Mitt.
แบบเนี้ยนะครับ
Ear Snorin.
มันจะมานะตรงนี้เราสามารถสร้างเมืองได้นะ
Saman.
Metsolini mit hjarta.
เป็นเหมือนฟาร์มใช่ไหม
Skuga.
Ast a fu meda vinur jartans. Eldurin ani.
ตรงนี้ก็สร้างบ้านนะครับ
Skinagulna. Arasin a hetulaus. Ducknot hjarta.
Turnin er Aras.
Ein
Ogel.
I hjarta.
ต่อไปน่าจะต้องสร้างกองทัพหรือเปล่า อันนี้เป็นระเบิดกับมือคืออะไร ต่อไปหาเงินนะครับ300ทอง ก็รอเขาขุดทองก่อน ให้ได้300นะครับ278อะ แต่มาดูได้ไหมแต่มาดู
Varvinska.
เดี๋ยวนะ ตัวเรามัน ตัวที่มีธงว่ะ
Eldurin ani. Estyrkur.
ตรงนี้สร้างทหาร
Egg hlusta a so.
นี่ เอาชาวบ้านเนี่ยเข้าไปเป็นทหาร
Egelski.
Medevin Estyrkur.
นะครับ ไปฝึกทหาร แล้วก็ เป็นธนูเมื่อกี้เป็นดาบนะ
Jag kommer.
Gil Turgluandi Blitzaevi. Flugum i vorid hreidest.
Fjordar komma saman.
แล้วก็
Ari.
Afulu elifinu.
ลั่นแตรรบ เตรียมพร้อมนะครับ
Meda vinur jartans. Eldhrafnir skogur fikur igren.
เข้าร่วมกับฟรีด้า
Grutir.
Mittveida. Stjörnur.
ตรงนี้โดน ทำลายไปแล้วนะครับหมู่บ้านนี้
Estyrkur. Jakomen.
ตามหาไอ้แม่ทัพคนเมื่อกี้นะครับ
Vi brunida.
เนี่ยเราแตะที่แม่ทัพไปเลยก็ได้นะมันจะบุกไปให้นะครับ
Skógur fíkur í grennd.
มันกำลังพักอยู่ แต่ว่า ทหารแค่นี้เราจะชนะหรือเปล่า
Hlitur sarin ken.
Hjarta. Ekidaka. Hörtad mit Heiri.
เอาหนี เฉย
Meda vinur jartan.
เรียกรวมพลไป
Tarstod.
Alforin spread efir.
Beer Snoring.
ทำลายบ้านมัน ทำลายเหมืองมันนะครับ เดี๋ยว
Ljómartöfn í
จะบุกไปคนเดียวทำไมล่ะ
Brunina.
เอากองทัพไปด้วยดิ
Trumadu irigningunio.
Arin Fluga. Igler nana blea sendi hopandi.
เอาแพ้เหรอ แม่ทัพโดนฆ่านะครับ อาจจะต้องวางแผนดีๆเนาะในการสร้างทหารอะไรต่างๆนะครับ
Mitt heyri.
Ertugnin. Regnbogin.
โอ้รอบนี้กองทัพเรามีเยอะ
Veida.
ค่อยๆเก็บไอ้ลูกน้องมันก่อนใช่ไหม เมื่อกี้แพ้นะไป
Er styrekur.
เอาเดี๋ยว ไปทั้งหมดดิ
Forstad. Forstad. Jag kommer.
จัดการมัน
Arin fluga. Flugesnarg.
Theodin
Tarstut. Vid Bruning.
แพ้ อาจจะต้องเอาทหารนะครับไว้ข้างหน้าเนาะ โอเคครับใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ